ตอนนี้ใช้ Hollyland Lark A1 ครับ แล้วก็อาจจะ iPhone 16 Pro Max ยืมน้องมาใช้นะครับ เพราะว่า ปัจจุบันใช้ 11 Pro มันเป็น Lightning นะครับยังไม่มีรุ่นเข้ามา support ก็ ลองเอามาทดสอบเสียงอยู่ในคาเฟ่ มีเสียงเพลงเสียงคนอยู่นี้ค่อนข้างดังนะ แล้วก็อันนี้พูดปกติเหมือนแบบพูดคุยกับเพื่อนปกติ ลองตัด noise cancelling ดู ตัด noise cancelling เนี่ยสังเกตให้เป็นสีเขียวนะครับ ก็จะเป็นการเข้าระบบการตัด noise ตอนนี้ผมตั้งเป็นตัด noise cancelling แบบ high นะครับ ก็แบบสูงสุดเลย ลองดูว่าเสียงน่าจะเงียบขึ้นนะครับ แล้วก็ เสียงเนื้อเสียงยังเป็นคนอยู่ ยังไม่ได้เป็น robot ยังไม่ได้เป็นหุ่นยนต์อะไร แต่ว่า เมื่อวานไปลองที่กลางถนนแล้วนะครับ ก็อาจจะแก้ไขนิดนึง อาจจะเสียงไม่ได้พอใช้ได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเสียงน้อยมันดังมาก มันเลยช่วยไปบีบเสียงบี้ขึ้นไปอีกนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเสียงดังมากๆอยู่กลางสี่แยกเนี่ย มันจะทำให้เสียงเราบี้ขึ้น เพราะฉะนั้นเอาที่พอดีพอดีนะครับ อย่างเช่นอยู่ในคาเฟ่อย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าเกิดต้องการถ่ายคลิป หรือว่าต้องการประชุม ต้องการพูดจริงๆเนี่ย ตัด noise เสียงอันนี้ก็พอช่วยได้ครับ ลองฟังดูว่าเสียงเป็นไง ตอนที่บันทึกอยู่นี่ยังไม่รู้เนาะว่าเสียงมันดีไม่ดีแล้วกันนะนี้เดี๋ยวฟังไปพร้อมกัน เดี๋ยวผมจะไป playback แล้วก็โพสต์สดๆเลยครับว่า มันเป็นยังไงบ้าง โดยรวมตัว Hollyland Lark A1 นี่คือจูนเสียงมาดีนะ มันไม่ได้แผด ไม่ได้แบบบี้ ไม่ได้แบนอะไรออกมากลางๆ แล้วก็ใส่ทุ้มไปนิดนึงนะทุ้มนิดเดียวไม่ได้ทุ้มเวอร์เยอะเหมือนแบบค่ายจีนค่ายอื่นอะไรเงี้ยครับ แล้วก็แบบไม่ได้แห้งใสเลยต้องไป EQ ต่ออะไรอีกให้มันวุ่นวาย ตัว Hollyland Lark A1 ก็ปรับมาพอดีนะ รู้สึกว่าพอดีกว่ารุ่นก่อนๆของ Hollyland ด้วยซ้ำเองนะครับ ลักษณะตัวเล็กๆแค่นี้นะครับ มันรู้สึกว่า จะหายง่ายมากนะครับ แล้วก็การเก็บชาร์จเนี่ย ต้องสลับดีๆนะครับ ถ้าเกิดสลับผิดมันปิดได้นะ แต่ว่ามันชาร์จไม่ได้ อันนี้ก็ต้องแบบว่าคอยสังเกตแล้วก็ ทะนุถนอมมันนิดนึงนะครับ ตัวนี้ราคา1,000กว่าบาท เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เป็น Lightning ใช้กับคอมพิวเตอร์ได้นะครับ เป็น interface ตัวใช้กับ iPhone แล้วก็เป็นพวก Android อะไรเงี้ยได้แต่รู้สึกว่าไม่แน่ใจนะเพราะว่า Android เนี่ยจะได้ทุกรุ่นหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดรุ่นเป็นที่ยอดนิยมเนี่ยน่าจะใช้ได้โดยปกตินะครับ อันนี้ก็เสียงลองดูนะว่ามันบี้แบนขนาดไหน ตอนนี้เสียงเพลงค่อนข้างดังเลย แล้วก็พูดคุยเหมือนคุยกับเพื่อนอยู่อย่างนี้ครับ ตอนนี้ใช้ iPhone 16 Pro Max แล้วก็โหมดภาพยนตร์สีสวยดีนะ เดี๋ยวรอ iPhone 17 รอ iPhone 17 ครับ โอเค เราสามารถกด stop จากตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็กด 3 ทีไปแล้วครับ